ผ่านมาแล้ว สาม สัปดาห์กับการแข่งขันเรียลิตี้ Farmers Love Safety ในวันนี้เราจะนำท่านผู้ชมมาพบกับเกร็ดความรู้จากผู้เชี่ยวชาญ
ถ้าเราใช้สารพวกนี้เนี่ยนะครับไม่ถูกต้องนะครับมันก็จะทำให้ศัตรูพืชเนี่ยนะครับสร้างความต้านทาน
รวมไปถึงการเตรียมการในโค้งสุดท้ายของภารกิจที่หนึ่ง
ถ้าข้อมูลมาไม่ครบผมก็นั่งทำไม่ได้นะครับ
คือปัญหาอีกอย่างคือจะทำยังไงให้กับคนที่มาฟังเนี่ยเข้าใจง่ายที่สุด
และในวันนี้ทีมใดจะสามารถคว้า ห้า คะแนนแรกจากการแข่งขันตอบคำถามระหว่างการแข่งขันไปได้ ร่วมเชียร์พวกเขาได้กับ Farmers Love Safety ในวันนี้ครับ เราชาวนาอยู่สบายพอหมดงานไถเราจูงฝูงควายเข้าบ้านเฮ้ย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  <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมนกแลบางระจันกับการแข่งขัน Reality Farmers Love Safety การแข่งขันถ่ายทอดความรู้เรื่องการใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพนะครับเพื่อให้เกษตรกรได้ตระหนักถึงการทำเกษตรกรรมอย่างถูกต้องและปลอดภัยและก็ผลักดันการทำนาอย่างยั่งยืนนะครับ เรามีผู้เข้าแข่งขันถึงสองทีมด้วยกันนะครับจากจังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเอาละครับท่านผู้ชมครับในช่วงแรกๆตอนนี้นะครับเราจะ มีเกร็ดความรู้มาฝากกับท่านผู้ชมนะครับ ผู้ที่จะมาถ่ายทอดความรู้นั่นก็คือท่านดอกเตอร์อภิชัยดาวรายนั่นเองผู้ทรงคุณวุฒิจากกรมวิชาการเกษตรท่านผู้ชมครับเนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยนะครับ ดรอภิชัยดาวรายผู้ทรงคุณวุฒิกรมวิชาการเกษตรจะมาอธิบายเกร็ดความรู้เรื่องความเสี่ยงและผลกระทบจากการใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชไม่ถูกต้อง
เนื่องจากสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชเนี่ยครับเป็นวัตถุอันตรายดังนั้นถ้า ใช้ไม่ถูกต้องก็จะทำให้เกิดความเสี่ยงและผลกระทบต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมนะครับสิ่งแรกที่เห็นได้ชัดคือ จะมีอันตรายต่อผู้ผู้ใช้โดยตรงนะครับซึ่งขณะที่ผู้ใช้เนี่ยทำการผสม และฉีดพ่นสารเคมีเนี่ยก็จะได้รับสารพวกนี้เข้าไปซึ่งเป็นอันตรายต่อเขาเองนะครับ สิ่งต่อมาก็คือ ถ้าเราใช้ สารพวกนี้เนี่ยนะครับ ในอัตราที่สูง เกินกว่าที่แนะนำไว้นะครับและก็ไม่ไม่ทิ้งระยะเวลาก่อนเก็บเกี่ยวตามที่ระบุไว้ในฉลากเนี่ยนะครับก็จะมีปัญหาคือจะมีสารตกค้างในผลผลิตสูงนะครับแล้วก็ทำให้เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคและขณะเดียวกันก็มีผลต่อการส่งผลผลิตไปขายต่างประเทศด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับถ้าถ้าเราใช้สาร พวกนี้เนี่ยนะครับไม่ถูกต้องนะครับมันก็จะทำให้ ศัตรูพืชเนี่ยนะครับ สร้างความต้านทานแล้วก็ดื้อต่อสารที่ใช้ซึ่งทำให้ต้องใช้ในปริมาณที่มากขึ้นและขณะเดียวกันก็จะทำให้เกิดอันตรายต่อผู้บริโภคและผู้ใช้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ สำหรับเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ ถ้าเราใช้ไม่ถูกต้องเนี่ย ก็จะทำให้ไปทำลายสิ่งมีชีวิตที่มีประโยชน์ต่างๆเช่นแมงมุมแมลงปอกบเขียดซึ่งปกติแล้วเนี่ยสัตว์เหล่านี้เนี่ยช่วยควบคุมปริมาณของแมลงศัตรูพืชนะครับซึ่งปัญหานี้ก็ทำให้แมลงศัตรูพืชเนี่ยสามารถกลับมาระบาดได้มากขึ้นเนื่องจากธรรมชาติที่มันเสียสมดุลไปจริงๆแล้วเนี่ยครับแมลงในนาข้าวเนี่ยมีหลายอย่างที่มีประโยชน์มากนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเกษตรกรต้องเห็นและรู้จักแน่ๆก็คือแมลงปอ เพราะแมลงปอเนี่ยนะครับ วงจรชีวิตของแมลงปอเนี่ยมันตัวอ่อนอยู่ในน้ำนะครับพอมันเป็นจะเป็นตัวเต็มวัยมันจะคลานขึ้นมาแล้วลอกคราบเป็นตัวเต็มวัยตัวเต็มวัยของแมลงปอเนี่ยมันกินแมลงตัวเล็กๆเป็นอาหารซึ่งแมลงเหล่านั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นศัตรูของข้าวนะครับฉะนั้นแมลงปอเนี่ยจะถือว่าเป็นแมลงที่มีประโยชน์มากในนาข้าวและเกษตรกรสามารถเห็นได้ชัดและก็เป็นแมลงชนิดหนึ่งถ้าเขาฉีดพ่นสารเคมีที่ที่มีพิษสูงๆเนี่ยแมลงปอก็จะตายแล้วก็เห็นได้ชัดโดยปกติแล้วนะครับสารพวกนี้เนี่ยสามารถเข้าสู่ร่างกายได้สามทางคือทางปากทางจมูกและทางผิวหนัง นะครับสำหรับทางปากนั้นเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยมักจะเกิดโดยอุบัติเหตุหรือบางครั้งเป็นการจงใจกินเพื่อฆ่าตัวตายนะครับเพราะเกษตรกรเองเนี่ยบางครั้งเห็นว่าสารพวกนี้เป็นสารพิษก็เลยนำมาใช้ในการฆ่าตัวตายนะครับ ในเรื่องของทางจมูกและทางผิวหนังเนี่ยเกิดขึ้นในขณะที่เราใช้ที่เกษตรกรใช้ใช้สารพวกนี้นะครับขณะที่ฉีดพ่นซึ่งพวกนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะช่วยได้ก็คือใช้เครื่องป้องกันส่วนบุคคลสาเหตุคือการได้รับสารพิษเข้าไปแล้วนะครับโดยปกติเนี่ยสารพิษเนี่ยเข้าสู่ร่างกายถ้าถ้าจากการใช้เนี่ยมักจะเข้าทางผิวหนังนะครับเพราะสารพิษบางตัวเนี่ยสามารถซึมเข้าทางผิวหนังได้ครับซึ่งซึ่งเมื่อสารพวกนี้เข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยนะครับก็จะเข้าไปทำลายส่วนต่างๆโดยเฉพาะส่วนที่เป็นมักส่วนใหญ่สารพวกนี้จะไปทำลายระบบประสาทในร่างกายครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าเข้าเข้าได้ง่ายและเป็นอะไรเนี่ยคือทางปาก นะครับแต่ทางปากอย่างที่บอกแล้วเนี่ยมักจะเกิดจากอุบัติเหตุถ้าถ้าไม่ได้จงใจนะครับแต่ที่ส่วนใหญ่ที่เราพบเห็นบ่อยๆเนี่ย ในหนังสือพิมพ์เนี่ยก็คือว่า คนเอา สารพวกนี้ไปใช้ในการฆ่าตัวตายครับในกรณีที่ถ้าเราพบผู้ป่วยที่ได้รับสารพิษนะครับ ถ้าถ้าเป็นผู้ป่วยที่อาจจะ กินสารพิษเข้าไปเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะแนะนำว่าห้ามทำให้อาเจียนเพราะการทำให้อาเจียนเนี่ยบางครั้งเป็นอันตรายต่อผู้ป่วยมากขึ้นนะครับฉะนั้นกรณีนี้เนี่ยเราเราปกติแล้วเนี่ยเราจะห้ามนะครับเพราะว่าอาจจะ กลายเป็นช่วยเขาในการทำให้ให้เกิดอันตรายมากขึ้นด้วยซ้ำนะครับแต่ในกรณีทั่วๆไปที่เราพบเนี่ยมักจะเกิดจากการที่เขาได้รับสัมผัสทางผิวหนังนะครับซึ่งอาจจะเป็นสารเคมีหกลดนะครับร่างกายต่างๆในกรณีนี้เนี่ยสิ่งที่เราควรจะทำคือควรจะถอดเสื้อผ้าที่เปื้อนออกนะครับแล้วก็ล้าง ผิวหนังส่วนที่เปื้อนเนี่ยด้วยน้ำสะอาด หรือสบู่ด้วยแล้วสิ่งที่สำคัญ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าโดยปกติแล้วเนี่ยผู้ป่วยพวกนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่ช่วยรักษาได้โดยตรงนะครับเราควรจะนำไปพบแพทย์นะครับซึ่งการนำไปพบแพทย์เนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เราควรจะนำภาชนะบรรจุไปด้วย เพราะในภาชนะบรรจุเนี่ยเขาจะระบุวิธีการรักษาหรือคำแนะนำของแพทย์ในการที่รักษาพยาบาลผู้ป่วยด้วยนะครับในเรื่องของปัญหาผลกระทบต่างๆเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออ่านฉลากแล้วปฏิบัติตามคำแนะนำนะครับทุกอย่างก็จะไม่เกิดปัญหาขึ้นนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับมันจะทำให้เกิดประโยชน์โดยตรงแก่ผู้ใช้นะครับแล้วก็จะไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมและสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่ที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับโดยเฉพาะผู้บริโภคนะครับก็จะไม่รับผล จากที่เราใช้ในการไม่ถูกต้องทำให้เกิดผลตกค้างที่สารตกค้างที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ได้รับความรู้กันไปเต็มๆจากท่านดรอภิชัยดาวรายพูดถึงความเสี่ยงและผลกระทบในการใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชไม่ถูกต้อง <laughs> เริ่มเข้าใจและมีประโยชน์ใช่ไหมล่ะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับในช่วงหน้าเนี่ยตื่นเต้นแน่นอนและเราก็จะไปตามติดกันต่อกับภารกิจของทั้งสองทีมนะครับแต่ช่วงนี้ผมว่าพักสักครู่ดีไหมครับ